กราบเรียนท่านคณะกรรมการประเมินโรงเรียนสามดาว กับผมเด็กชายคทาวุฒิแฝกหอม
ดิฉันเด็กหญิงนภัสวรรณ โพธิ์เลิศ
โตแทนวงโปงลางยางนาโรงเรียนบ้านโพธิ์โนนจานอีลอก
ผิดถูกอย่าพึ่งว่ากัน วงโปงลางเฮานั้นพึ่งเกิดใหม่หัดย่าง กำลังแรงใจนั้นสำคัญแรงหลาย
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ เชิญครับ
เชิญค่ะ
พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานเศร้าสิจูงแขนเพิ่นไปเบิง เสียงพิณแคนดังอยู่จนจนมันสิเศร้าบ่อนจังใด มามาแล้วมาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้าตื่นสวย พี่น้องเอ๋ย
ฐานดนตรี โรงเรียนบ้านโพธิ์โนนจานอีลอก เกิดขึ้นได้ด้วย นายอรุณโรจน์ วันเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียน และที่สำคัญ ดนตรียังเป็นการเรียนรู้ที่เป็นเชิงประจักษ์ ท่านจึงได้จัดตั้งวงดนตรีพื้นเมืองโปงลางขึ้น ภายใต้ชื่อวงว่า วงดนตรีพื้นเมืองโปงลางยางนา โรงเรียนบ้านโพธิ์โนนจานอีลอก เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ ส่งเสริม รักษา วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น เด็กนักเรียนได้เรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งเป็นครูภูมิปัญญาท้องถิ่น เรียนรู้ด้วยตัวเอง จนเกิดเป็นความชำนาญ ส่งต่อให้ลูกหลานสืบทอดต่อไป ในระหว่างการเรียนการสอนนั้น คุณครูผู้ฝึกสอนได้สอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรมควบคู่ไปกับการฝึกซ้อม เช่น การเป็นศิษย์มีครูฉันใด เครื่องดนตรีก็เป็นพ่อครูของเราเช่นนั้น ดังนั้นก่อนและหลังเล่น นักเรียนจะต้องทำความเคารพเครื่องดนตรีก่อนเสมอ และนักเรียนต้องรู้จักเก็บรักษาอุปกรณ์ของตัวเองอยู่เสมอๆ เพื่อเป็นการฝึกวินัย รู้ใช้ รู้เก็บ รู้รักษา นักเรียนได้ฝึกวินัยในตนเอง ทั้งในเรื่องของความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา รู้เคารพ รู้ใช้ รู้รักษา ฝึกความอดทน ตั้งใจฝึกซ้อม มีความรับผิดชอบ เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น คุณครูปาเด รองทอง และคุณครูเบญจพร เศรษฐพัชรศิริ ในฐานะครูผู้รับผิดชอบฝึกสอนในฐานดนตรี ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูบุคลากร และลูกๆนักเรียน บ้านโพโนนจานอีลอกเป็นอย่างสูง ที่ให้ความร่วมมือ ส่งเสริมสนับสนุนด้วยดีมาตลอด หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ฐานดนตรีจะเป็นอีกหนึ่งฐานความรู้ ที่สามารถต่อยอดเยาวชนชาวไทย ให้มีความรักสืบไว้ในศิลปวัฒนธรรมของชาติ สืบไป ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะ เขานั้นเหมาะคิดกบฏอัปลักษณ์ ฤาอุบายเล่ห์ร้ายขมังนัก มโนหนักมืดมัวเหมือนราตรี อีกดวงใจย่อมดำสกปรก ดาวนรกชนเช่นกล่าวมานี่ ไม่ควรใครไว้ใจในโลกนี้ เจ้าจงฟังดนตรีเถิดชื่นใจ